ทำไมคิดการใหญ่ดีกว่าคิดการเล็ก สวัสดีครับวัยรุ่นที่คิดการใหญ่นะครับ ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์หรือชื่อเล่นชื่อ Albert นะครับ มาจากเพจ Albert.Academy คือผมอยากจะบอกเลยนะว่า การคิดการใหญ่เนี่ยหลายหลายคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหม เราแค่พอดิบพอดีหรือเขาเรียกว่าชิลๆหรือ slow life ดีกว่าไหม แต่ผมบอกให้เลยครับว่ามันมีตัวอย่างอันหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ชื่อแฮร์รี่จากต่างประเทศแฮร์รี่เนี่ยเป็นเซลล์มีเงินเดือน150,000ต่อเดือน แล้วก็มีเซลล์คนอื่นๆเนี่ยได้เงินเดือนประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน คือผู้จัดการเนี่ยเขามาลองวิเคราะห์ดูเว้ยว่าไอ้คนอื่นๆเนี่ยที่ได้เงิน 30,000เนี่ยกับอีกแฮร์รี่ที่ได้เงิน150,000เนี่ยมันต่างกันตรงไหน เขาบอกว่าเฮ้ยแฮร์รี่เนี่ยทำงานหนักกว่าพวกแกไหมไม่ใช่แฮร์รี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขตการขายดีกว่าพวกคุณไหมไม่ใช่แฮร์รี่มีความฉลาดกว่าคนอื่นไหมไม่ใช่ แต่แค่แฮร์รี่เนี่ยมีการคิดการใหญ่มากกว่างั้นผมบอกให้เลยครับวัยรุ่นทั้งหมดถ้าคุณคิดการใหญ่เนี่ยคุณจะมีโอกาสมากกว่าอีกคนคิดการเล็กเพราะว่าการคิดการใหญ่เนี่ยอย่างน้อยๆสิ่งที่เป็นจินตนาการเราก็สร้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริง คือถ้ามันคิดการใหญ่จริงอ่ะทำไมทุกคนแม่งไม่คิดการใหญ่หมดวะเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกครับว่าการที่คิดการใหญ่หรือคิดการเล็กเนี่ยมันมาจากความคิดภายในที่เราคิดอย่างตลอดเวลาเรามีเหมือนกับ 60,000 กว่าความคิดทุกวันน่ะและหลายๆครั้งอ่ะไอ้ความคิดกลัวไอ้ความคิดว่าเราทำไม่ได้ไอ้ความคิดว่าเราต้องล้มเหลวแน่นอนอ่ะมันเข้ามาหลอกหลอนเราจนความคิดเราที่มันเคยใหญ่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีเราก็บอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับฉันก็ได้ว่ะ ฉันยอมแพ้ฉันทำได้แค่นี้แหละเคยเป็นไหมเคยเป็นไหมเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยการคิดการใหญ่มันไม่ได้มาด้วยกลีบกุหลาบแต่มันมาด้วยการที่เราต้องสร้างความเชื่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องงั้นวันนี้ การคิดการใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ผมบอกให้เลยอยากขายคุณรู้เลยว่ามัน work แต่สุดท้ายแล้วคุณกล้าคิดไหมว่าคุณจะเป็นคนคนนั้นที่ยืนอยู่ในเงินเดือน150,000หลายหลายคนไม่กล้าขอเงินเดือนหลายหลายคนไม่กล้าที่จะคิดตัวเองอยู่ตรงนั้นก็เลยสุดท้ายแล้วเมื่อไม่คิดก็เลยไม่เคยพาตัวเองไปไม่เคยลองที่จะไปตรงนั้นดูเราต้องสร้างความเชื่อครับคิดการใหญ่แล้วก็ต้องสร้างความเชื่อให้ไปถึงตรงนั้นได้การสร้างความเชื่อเป็นยังไงหนึ่งเลย เห็นความสำเร็จแล้วไม่เห็นแต่ความล้มเหลววันนี้เราต้องคิดสำเร็จอะไรที่มันสำเร็จได้บ้างเราต้องคิดหาทางตรงนั้น เราจะมี2ความคิดความคิดแรกคืออะไรที่เราไปได้มันเป็นความคิดที่เป็นบวกและทำให้เราสำเร็จได้ กับอะไรที่มันเป็นคิดแล้วแบบล้มเหลวแล้วเราก็จะหมกมุ่นกับตรงนั้น สมองเราจะมี2อันนั้นเข้ามาเราต้องหมกมุ่นกับสิ่งที่มันสำเร็จได้และเห็นความเป็นไปได้ตรงนั้น ดึงมันขึ้นมา ถ้า emotion ของเราหรืออารมณ์ของเรานั้น มองที่งานลบตลอดเวลา เราก็จะไม่มีแรงไม่มีพลังต่อที่จะไปตรงนั้นได้ งั้นมองที่ความสำเร็จตรงนั้น แล้วก็หาทางที่เรานั้นจะ โฟกัสที่ความสำเร็จมากกว่าความล้มเหลวของเรา อันที่2เลยก็คือเรื่องของการเตือนตัวเอง หลายหลายครั้งนะครับ เรามองที่ความสำเร็จก็แล้วแต่แต่เราไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีดีเราทำได้ เราลืมตัวว่าเราเคยเรียนเก่งมาก่อน เราเคยทำอะไรสำเร็จมาก่อน เราเคยผ่านปัญหาเยอะแยะมาก่อน เราเคยทำอะไรได้หลายอย่างมาก แต่ว่าเราลืมตัวตรงนั้น เราเห็นแต่ความล้มเหลวอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็เลยท้อแท้ใจ งั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือทุกๆวันเนี่ยเราควรเตือนตัวเองมองแต่ความสำเร็จให้ตัวเองมีกำลังใจในตัวเองบ้าง เราจะได้เดินหน้าต่อได้ และสุดท้ายแล้ว คิดใหญ่ไว้เชื่อใหญ่ ถ้าวันนี้เราคิดเล็กเราก็ได้ของเล็ก เราไม่กล้าฝันใหญ่เราก็ได้แต่ฝันเล็กๆ งั้นถ้าเราฝันใหญ่จริง แนะนำเลยนะครับ หาหลักฐานว่าถ้าฝันเราเป็นอย่างเงี้ยมีใครคนอื่นทำได้ไหมหาหลักฐานมาเสริมให้ตัวเองเชื่อมั่นมากขึ้น หรืออีกอันนึงก็คือหา mentor หาคนที่เป็นโค้ชให้เราได้ว่าเฮ้ยเราอยากเล่นหุ้น ใครว่าที่แบบสอนเราได้เรื่องหุ้นตรงนี้เราไปอยู่ใกล้ๆเขา และเมื่อนั้นเราเชื่อเราคิดใหญ่เราเชื่อมากขึ้น มันเสริมความเชื่อเรา เราเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราเห็นแต่สิ่งที่สำเร็จทุกๆวันของเรา และเราก็มองแต่ความสำเร็จสุดท้ายแล้วความเชื่อมันจะแน่นหนา ความคิดใหญ่กับความเชื่อใหญ่มันจะไปสอดคล้องกัน และสุดท้ายแล้วคุณก็จะไปถึงฝันที่คุณทำได้งั้นวัยรุ่นที่คิดใหญ่นะครับ อย่ายอมแพ้ ฝันใหญ่คิดใหญ่ คุณจะมีโอกาสที่สำเร็จยิ่งใหญ่ได้ ผมอยากให้ทุกท่านที่นี่ได้ฝันใหญ่ คิดใหญ่และไปถึงหุบเขาที่คุณตั้งใจไว้ครับ อย่ายอมแพ้นะครับ สู้ๆครับ จาก Albert Academy ครับ สู้ครับ